ครับผมสวัสดีครับ อ่าในคลิปนี้ก็ มาเบิ่งกับ Yaris นะครับ Yaris ปีสิบสี่นะครับ กับอาการเวลาเราขับเนี่ย มันที่ ดังนะครับ ดังมันแลกแลกหลวมเนาะอันนี้ผมมารถมาล่องเนาะ ดังมันแลกมันหลวมดังก็ล็อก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 ล็อกนะครับ ดังมันแบบ แลกมันเนี่ย รู้สึกว่ามันหลวมเหมือนช่วงล่างมันมีปัญหาประมาณนั้น อ่า มันดังแบบสะท้านขึ้นมาหาพวงมาลัยนะครับ ผม ดังเล็ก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 เบาๆเนาะ ถ้าสำหรับแบบว่าพื้นถนนที่แบบมีขรุขระนิดนึงอะนะ อ่ามันจะดังประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขแล้วก็ให้เบิ่งว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอย่างนะครับ บางเที่ยนี่ อ่า เขาอาจจะแบบว่าเอ้ยแหลกมันมีปัญหาแล้วนะครับแหลกมันรู้สึกว่ามันจะเหมือนจระบีมันเบิดแล้วประมาณนั้นนะ อ่า มันสิรวมดังก็ล็อกก็ล็อกบางเที่ยก็เป็นเพราะแหลกนะครับผม ผมจะเห็น อาการเนี่ย หลายๆนะครับ หลายๆขั้นที่ประเภทรถประมาณสัก อ่าหาประตูเนาะหาประตูเนี่ย เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ที่มันมักเป็นน้ำจุดนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ไปเบิ้งนะครับให้ไปเบิ้งตอนผมแก้ไขแล้วว่าจุดใดนะครับเดี๋ยวสิมาลองให้เบิ้งพร้อมนะครับ ว่ามันเนี่ยเศร้าดังบ่นะครับ ผม อ่า อ่ะเนี่ยครับ หลังจากได้ไปลองมาเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวผมจะ นั่นแหละเบิ้งสี่จะได้เบิ้งครับว่าเขาต้องแก้ไขหม่องไหนหายไอ้มันยังสิหายดังเนาะ ดังก็ล็อกก็ล็อกก็ล็อกเหมือน อ่าแลก ว่ามีจระบีนะครับ เหมือนแลกมันดังอ่ะ อ่าส่วนช่วงหลังก็ พูดพูดถึงว่าเขาก็อ่าการที่เขาคิดอันช่วงล่างดังเนี่ยเขาแล่นเร็วเนี่ย มันก็จะรู้สึกได้ที่แบบว่า มันนี่มีออกซ้ายออกขวาหรือว่าแบบ ดังนั้นอ่ะ มันจะดังตั้งกันอยู่นะครับ อันนี้มันดังเบาๆเวลาเขาแล่น อ่า แบบถนนที่มันแบบมีขรุขระนิดนึงอะนะ ครับ มันจะดังตั้งกันนะมันดังต๊อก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 สะเทือนขึ้นหอดพวงมาลัยเนาะนี่ผมที่สี่จุดให้เบิ่งนะครับ แก้ไขแบบ ง่ายๆนะครับบ่ได้ไม่ต้องไป อ่า เข้าไปซุนบ่ต้องเข้าไป อูนะบ่ต้องเข้าไปอูให้เขาเจ้า ว่านู่นนี่นั่นบ่ต้องลื้อหลายนะเฮาก่อนเฮาเข้าไปเฮาก็ต้องเช็คก่อนเฮาเฮาก็ต้องดูเบื้องเบื้องต้นก่อนนะนะแบบว่าเฮามีเครื่องมือเนาะสมมติว่าเฮามีเครื่องมืออยู่บ้านนะถึงบ่มีเฮาก็ให้เฮาก็ต้อง สะอ่าลองเบิ่งก่อนนะครับลองอัดเบิ่งก่อน ไปยืมเครื่องมือก็จะเอามาอัดเบิ่งก่อนก็ได้นะสำหรับผู้ใดที่ใส่ไอ้ Yaris นะก็เพราะว่ามันไม่ใช่ Yaris ดอกไอ้พวกประเภทพวกพวกมาลัยอ่าไฟฟ้าทั้งหลายแหล่น่ะที่เป็นพวกมาลัยไฟฟ้าทั้งหลายแหล่ นะมันก็สิเพราะว่าการซับแรงเอียงของเขาเนี่ยมันสิสั่นบ่มันสิเฮ็ดให้พวกน็อตพวกหยังมันคายได้อยู่แล้วเนาะเอ่อที่ผมเห็นนะเนาะนี่นะอ่านะผมจะชี้เบิ่งนี่ครับเป็นบ่ครับกากบาทเนาะนี่มันจะเป็นกากบาทมันนี่อันนี้ผมได้แก้แล้วเพราะว่าไอ้มันมันสิมีฝาเนี่ยนี่นี่ฝามันสิปิดอยู่จังซี่ อ่ะเนี่ยฝามันจะปิดอยู่จังซี่นะครับ นี่นะครับ ที่มีน็อตมาน็อตเบอร์สิบสอง ทั้งหมดอยู่นี่มันที่มีอ่ายึดข้างล่างเนาะอันนี้เป็นกากบาทนั่นป่ะ เป็นกากบาทเท่ากับ อัดตัวนี้แต่ก็อัดตัวบน แต่ก็สิมี อยู่ด้านบนอีกนะครับ นี่อยู่ด้านบนอีกครับกากบาท นี่ละเขาก็ไล่อัดให้เบิดนะครับ ว่ามีน็อตเบอร์สิบสองตัวนะครับ ประมาณนี้ครับเขาก็ต้องไล่อัดให้เบิดเบิ้ง ก่อนเขาสี ไป รื้อใหญ่นะไปรื้อเบิ้งว่าแหลกเลิกเนาะก่อนเขาสิไปจุดใหญ่ๆของเขานะเขาลองอัดมันก่อนนะครับก่อนที่ไปเสียตังค์ จุดว่าจุดใหญ่ๆเนาะที่ไหนได้อ่ามันก็ตี เช็คตรงเนี้ยให้ เรียบร้อยก่อนให้เบิ่งว่ามันชัดเจนก่อนว่าเอ้ย แค่ แค่ขานน็อตสามสี่ตัวเนี่ยงานเท่ากับคือว่ารถเท่ากับกลับขึ้นมาดีได้คือเก่าแล้วนะครับดีก็สิไปแบบยกขึ้นเอาถอดเอาดุงเอาแรงลงมาอัดน้ำมันใหม่ ที่ไหนได้เป็นเพราะจุดนี้นะครับ <laughs> สิเฮ็ดให้เฮาเสียตังค์โดยใช้เหตุเนาะ เสียตังค์โดยใช้เหตุ โดยที่รถเท่ากับว่า รถก็ยังก็ยังใหม่อยู่อันนี้รถคันนี้ก็จะเป็นปีสิบสี่เนาะอ่ะอันนี้เป็น Yaris นะครับ Yaris ปีสิบสี่ นะครับ เครื่องพันสองนี่แหละ ครับผมในคลิปนี้ก็นี่นะครับซุปซุปเลยมานี่ครับผมการเบิ่งว่าไอ้เสียงดังมันขึ้นสะเทือนขึ้นมาหาพวงมาลัยดังล็อกล็อกล็อกเนี่ยอ่ะจุดหน่อยๆนี่นะครับเรามาเบิ่งกันนะครับ จุดถ้าเกิดเขาแก้ไขจุดนี้แล้วอะถ้ายังว่าหายค่อยว่ากันไปนะครับผมค่อยไปให้อูก็เช็คเบิ่งอีกรอบนะประมาณนั้นนะครับผม ในคลิปนี้ก็ อ่าสวัสดีครับแล้วก็อ่าถึกใจจังใดก็กดยกโปนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผมในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ